งานเทศกาลอาหารอร่อยของดีเขตประเวศเริ่มแล้วกันตั้งแต่วันที่
จัด
22 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคม68กัน 12 วัน 12 คืนแบบยาวๆเดินเข้ามาหน้างานก็มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเปอร์ตีนไก่ทำมาอย่างแซ่บและถ้วยเนี้ย
แค่ ซุป
60 บาทมาแบบเปื่อยเปื่อยมันเนื้อย่างโคขุนมีผักให้ตักฟรีเขาว่าก็แบบนุ่มๆผ่านร้านเนี้ยไม่แวะไม่ได้แล้วชาชีสฝอยทองร้านโกหนิงแก้วเนี้ย
ต้ม ติด เนื้อ เดิน กับ
60 บาท แต่เธอดูฝอยทองที่เขาให้ดิ จัดมาแบบช่ำๆ
แก้ว
เนี่ยจะไม่ได้หวานมาก กินเข้าไปแล้วอร่อยนัว
ของหนึ่ง
แบบเนี้ยคิดถึงสมัยวัยเด็กเลยเนาะเธอดูซูชิของที่นี่ดิ
แล้ว
ให้มาแบบชิ้นใหญ่ชิ้นโต ชิ้นละ 10 บาทที่ให้มาก็ไม่ไก่กา ให้มาแบบชิ้นใหญ่มากชิ้นเกี๊ยวปลา
ลูก
น้ำจิ้มอย่างเลิศมาไม่กี่ก้าวก็โดนตกด้วยอะไรแบบนี้
เดิน
ส้มหมูยังเด็ดมีหมูพวงที่ย่างกันแบบสดใหม่
แผ่น
คุณลุงอ่ะใจดีมากคู่กับข้าวเหนียวแจ่วปลาร้านะอย่างแซ่บกับร้านนี้เลย
กิน
หมูพวงกุญแจ
งาน
เขามีแต่ของราคาดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
พิซซ่า
เขาจะให้ชีสฉ่ำอะไรขนาดเนี้ย แล้วแถมราคา 35 บาท เธอดูความยืดของชีสดิแถมงานเนี้ยเขาจะมีแจกคูปอง 20 บาททุกวันแค่เช็คอินที่งานรับไปเลยเครื่องละ1ใบใช้ในงานแทนเงิน
เพียง เอามา
20 บาทวกหม่าล่าแบบเรามาเจออะไรแบบเนี้ยก็ตายดิย่างแล้วก็ใส่หม่าล่ามาให้แบบถึงเครื่องปูอัดทอดก็อย่างน่ากินปังลูกชิ้นปั้นสดก็มีนะเธอดูปลาหมึกดิตัวใหญ่ขนาดเนี้ยไม้ละ
จาก ย่าง ปู ขนม นะ
35 บาทแถมน้ำจิ้มของเขาว่าก็อย่างแซ่บไข่ให้กินแบบฉ่ำๆมาเดินช่วงเย็นๆเนี่ยคนเยอะมากใครเคยกินขนมครกข้าวไรเบอร์รี่บ้าง
แถม มี ทำ ค่ะ
แล้วหน้าของเขาให้มาแบบล้นๆขนมครกที่แบบกรอบนอกนุ่มใน
เป็น
แถมไส้ของเขาว่าอย่างอร่อยไส้ที่เขาให้มาดิตั้งแต่เราเดินเข้ามาเนี่ยยังกินไม่หยุดเลยแต่ละร้านก็จะราคา
ปู แต่
20-30 กะเพราหมูสับ
กับ
25 บาท เพิ่มไข่ 5 บาท แค่เนี้ยเราก็อิ่มแล้วนะเนี้ยมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยเธอ
งาน
แถมราคายังดีความสดชื่นหน่อยกับผู้ชายหลายน้ำจงขนมจีนก็มีผักแบบสายพานด้วยนะเธอฟุกุสตรอเบอรี่ใหญ่ขนาดเนี้ยชิ้นละ
เพิ่ม ขนม ได้
25 บาทมาแบบเหนียวหนุบหนับซื้อของครบ
ทำ ใคร
100 บาท จะได้บัตรมาชิงโชคแบบนี้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แจกทองกันวันที่
เขียนชื่อ ตับ
2 สิงหาเวลา 2 ทุ่มปลาเครื่องเล่นจะอยู่ด้านหลังของน่ากินร้านไหนไม่ได้ถ่ายอย่าน้อยใจกันนะ
ตัก มีแต่
มาฝากร้านได้เลย